今日も元気に頑張ろう。
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ทุกท่านก็กลับมาพบกับ KFcover ที่หายหน้าหายตาไปหลายเดือนแล้วค่ะ ถ้าไม่หายไปหลายเดือนเนี่ยมันจะไม่ใช่ KFcover นะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย ก็เพิ่งได้เปิด Twitter แล้วก็เห็นว่า เอ้า ไอเซนกับน้องไมดะเขามี kiwame แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะมาทำ kiwame ไอเซนนะ เพราะว่าเราก็มีอยู่ตัวเดียวนี่นะคะที่ kiwame ได้ นี่ก็ เอ้า คือไม่ได้เล่นนานมากค่ะ ก็จะงงๆว่าอะไร นี่คือขุดปราสาทอีกแล้วเหรอคะ ทำไมขุดบ่อยจัง ขุดปราสาท ไอเทม kiwame ขุดปราสาท อะไรเนี่ย ขายของ
何？
สวัสดีจ้าคาชูไม่เจอกันนานเลยนะ
これ撫でて楽しいの？
โอ้ยอะ aizenkunitoshi นะคะ คุนิโทชิปะวะ เดี๋ยวอ่านไม่ออกนะคะตัวนี้ เป็น
主さん、
อ่ะ
お願いがある。
เขาบอกว่านายท่านข้ามีเรื่องอยากจะขอร้องท่านหน่อยนะ ภาคซะเสื่อมเลยนะ ก็น้องจิ้งจอกนะของเราก็บอกว่าไอเซนเขากำลังจะออกเดินทางไปฝึกนะคะ นี่คืออะไร อ๋อ เขาบอกว่าการที่ออกเดินทางไปทำ kiwame ก็จะมีของที่จำเป็น สามอย่าง หาได้จากด่านหกอันนึง ด่านหกนี่เคยเล่นนะ แต่ไม่รู้ผ่านยังเพราะจำไม่ได้แล้วนะคะ ทำ kiwame แล้วดูดูมีอยู่ชิ้นเดียวด้วยอันเนี้ย เออ ช่างมันเถอะ ขี้เกียจ เก้าสิบหกชั่วโมงเลยเหรอ ฮะ แต่รู้สึกว่าเคยอ่านผ่านๆว่ามันมีนกเรียกกลับถูกไหมคะ นี่คือไม่ได้เล่นจนไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาแล้วนะคะเนี่ย มีส่งจดหมายมา ใช่ใช่ อันนี้เคยเห็นว่าตอน kiwame เซตแรกอะที่มีโกโคไตอะไรเงี้ยเคยเห็นจดหมายแล้วนะคะ ที่แบบคนอื่นเขาโพสต์กัน อืม อันนี้คือถ้าไม่อยากให้ไปก็กดปุ่มนี้ เอา ยังไม่จบอีกแล้ววะ ค่ะ อืม ก็อธิบายไปเรื่อยนะคะว่าถ้าเรายังไม่ให้ไปตอนนี้เนี่ยก็ไปกดตรงนี้ได้แล้วก็ให้ไปกดตรงนี้เพื่อจะส่งออกไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยไหนๆก็ตั้งใจมาส่งไอเซนไปก็จะส่งไปเลยแล้วกันค่ะ จริงๆอยากเก็บชุด kiwame ไว้ให้ยาเกนนะคะ แต่ว่าเอาว่าเดี๋ยวหาใหม่ก็ได้ส่งไปก่อน ไป ไปจ้ะลูก ไปดีมาดีนะลูก เดี๋ยวเจอกัน เก้าสิบหกชั่วโมง กี่วันวะ ตกเลขอีกแล้วนะคะ เก้าสิบหกชั่วโมงสี่วันเหรอ โอ้ย ก็ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวมีจดหมายส่งมานะคะ รู้สึกว่าจดหมายถ้าใช้นกก็จะได้เหมือนกัน ใช่ไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่เห็นคนที่แบบเขาส่งไปช่วงนั้นก็เห็นได้กันนะคะ ใช้นกกลับมาเนี่ย
男の子ってば、旅しないと成長もできないんだよね。 <laughs>
ก็เด็กผู้ชายถ้าไม่ออกเดินทางก็อะไรวะ ก็จะไม่เติบโตนะคะ เฮ้ๆ คาชูกล่าว อันนี้คือที่แปลเพราะขี้เกียจทำซับนั่นเองนะคะ แปลถูกแปลผิดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ ก็เอาไงอะ เขาไปแล้วอะ ไหนดูซิว่ามันเป็นอย่างไร มันต้องมีสักช่องสิวะที่มีไอเซนอยู่อะ ไหนวะ ไม่มีจริงอะ หรือมันคือช่องนี้ค่ะ ไหนดูซิ อ๋อ ไปแล้วนะคะ แล้วไงคะ กล่องจดหมายหายเกลี้ยงนะคะ ไม่ได้เล่นนานแล้ว ไหนนก นกนี่ราคาเท่าไหร่เอ่ย
お店、いいよな。
นก นก นกนี้เหรอ นกนี้ค่ะ อุ๊ย ห้าร้อย ดี เอ็ม point เลยเหรอ เดี๋ยวนะ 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 ก็เพื่อคุณผู้ชมนะคะ เราก็ทำการกัดฟันกรอดๆนะคะ เติมไป ห้าร้อย ดี เอ็ม เอ็ม point นะคะ เพื่อซื้อนกหนึ่งตัว จริงๆมันก็ไม่ได้แพงอะไรมาก แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเสียเงินกับเกมดาบนะคะ อันสตาร์นี่ก็จะหมดตัวแล้วนะคะ ยิ่งมันมีระบบใหม่มาด้วยนะคะ ก็ทำการ โอ้ย จะเลื่อนไปไหนนักหนาเนี่ย แป๊บนึงนะคะ ซื้อนะคะ โห ดู ดูความอเนจอนาถของจำนวนเงินนี้นะคะ จัดไปหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็กลับไปเรียกยังไงอะ แบบนะ แบบนะ ทำยังไงวะ เข้าไปดูสิ นี่นะคะ เรียกกลับมาจากฝึก กลับมาลูก กลับมาแล้วค่ะ เชง เฟี้ยวมาเลย
待たせたな。これが俺の新衣装。次の祭りも俺に任せな。
ก็ไม่รอช้านะคะ เราก็จะไปลองกันเลยค่ะ จัดทัพก่อน ไอเซน ไอเซน อยู่ไหนจ๊ะ จดหมายยังไม่มานะคะ อาจจะต้องรีครั้งหนึ่งเราไปลอง เอ๊ะ ทำไมมันเวลสามสิบวะ
よっしゃー、
เอ๊ะ มันไม่ได้รีเลเวลหนึ่งเหรอ
俺が先陣切っていいんだよな。
งงงงงช่างแม่งเถอะค่ะ <laughs> อย่าไปคิดให้มันมากค่ะ จัดทัพก่อน อืม ไป
じゃ、
เราจะไปลองมันมีด่านอะไรให้ลองบ้างวะ
ちょっと頑張るよ。
เอิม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 ไม่ค่อยมีใครเลยค่ะ
あ、はい。
ใส่ทหงทหาร โอ้ มันใส่ได้สองช่องแล้วค่ะ ตื่นเต้น
おうおう。
อืม อืม เอาใครไปดีคะ มั่วมากค่ะ
頑張るぜ。
ตอนนี้นี่มีแต่ความมั่วในการจัดทัพ
そこに、敵。
組打ちなら任せとけ。
ตอนนี้ก็จัดทัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับไปฮงมารุกันค่ะ อืม ไม่เมื่อยเหรอ ทำท่าอย่างนี้นี่ไม่เมื่อยเหรอ รับของก่อนค่ะ
お、ピカピカ光ってめでてえな。
รู้สึกว่าเมื่อกี้แอบเห็นมีฉากใหม่นะ เพราะฉะนั้นซื้อเลยดีกว่า เป็นฉากฤดูฝนนะคะ อันนี้ใช่ไหม ไหนดูซิ มันก็ไม่ใหม่นะจริงๆ โอ้ มีตุ๊กตาด้วย มันหมุนเหรอ เดี๋ยวนะ เอามันหมุนค่ะ อืม สว่างไสวขึ้นมากันทีเดียว ไป ไหนดูซิว่ามีฉากอะไรให้เล่นมั่ง ปราสาทยังอยู่ใช่ไหม ไปขุดปราสาทกันดีกว่า
よーし、祭りだ祭りだ。
ไปค่ะ อย่า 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 อย่าพูดให้มากความค่ะ ไปจ้า เดี๋ยวต้องไปหาไอเทม kiwame เพิ่มอีกนะคะ ตอนนี้นี่ไม่มีแล้วนะคะ ชิ้นที่สาม
先陣は俺だ。他のやつはそれまで待ってろ。命令だからな。
ยังคงเป็นปราสาทที่มีฉากหลังเหมือนเดิมนะ ปราสาทเดิม เอาเลยลูกไอเซน จงแสดงพลังให้พี่เห็น
喧嘩だ喧嘩だ、あっばれるぜ。
ปรากฏว่าตัวอื่นแม่งจ้วงตายหมดแล้วนะ นั่นไงว่าแล้ว ไม่น่าใส่ทหารนี่มาเลยนะคะ นั่นไงจะได้ตีไหมเนี่ย
負けるかよ。
ไม่ได้ตีนะคะ
そこだね。
โอ้โห ชีวิตช่างรันทดอะไรอย่างนี้ ลงมาก็ไม่ได้ตีนะคะ เฮ้อ
なぜ。
先陣は俺だ。他のやつはそれまで待ってろ。命令だからな。喧嘩だ喧嘩だ、あっばれるぜ。えい、でかいからって威張んなよ。先陣は俺だ。他
ก็หลังจากที่ลงปราสาทไปนะคะ ก็พบว่าแม่งไม่ work นะคะ มันจะไปเห็นศักยภาพอะไรถ้าไม่ใช่ชั้นห้าสิบขึ้นไปถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยขอรีหน้าจอก่อนครั้งหนึ่งค่ะ เผื่อจดหมายจะมาส่ง จดหมายมันไม่มาส่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คลิปนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นจดหมายกันนะคะ ใครที่อยากจะรู้ว่ามันมาส่งไหมเนี่ย เดี๋ยวจะบอกในคอมเมนต์อีกทีค่ะ แต่คงไม่ได้เห็นแล้วแหละในคลิปเนี้ย ตอนนี้ก็มาจัดทัพใหม่แล้วนะคะ เพื่อที่จะไปลงดัน คือจิตสำนึกมันบอกว่ามึงลืมไปแล้วว่ามันมีแมปที่เรียกว่า
よーし、祭りだ祭りだ。
หกสองอยู่นะคะ มันคือหกสองป่าวะ เจ็ด หกหรือเจ็ด นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด สอง นะคะ คือตอนนั้นเนี่ยดูว่ามันมีดาบใหม่นะคะ น้องอะไรสักอย่างนะคะ ที่มาพร้อมกับแมปใหม่แล้วเราก็ลืมมันไปซะสนิทเลยค่ะ ยังไม่เคยลงเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จัดไปค่ะ ไปลูกจงแสดง เอ้า ลงไปแล้วเหรอ ลงไปตอนไหนวะ <laughs> ลงเองยังจำไม่ได้เลย ไปค่ะ ไอเซนจงแสดงพลังของเจ้าที่เจ้าไปฝึกมาซะ
先陣は俺だ。他のやつはそれまで待ってろ。命令だからな。
kiwame เล่มแรกของเรา จะเป็นอย่างไร
喧嘩だ喧嘩だ、あっばれるぜ。
ก็ยังเจอหอกเหมือนเดิม แหม่แหม่แหม่
次は俺が殴るからな。
โอ้โห ไอหอก
お覚悟。
จิ้มทีเดียวลดไปสิบเลยค่ะ
遅い遅い。俺には愛染明王ついてんだ。
ตีไม่เห็น
へい。
มันก็ตีเข้านะคะ แต่
私が暴れりゃ嵐
มันไม่ตายอะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
みたいなもんさ。好きだ。
เดี๋ยวเวลไปเรื่อยๆก่อนนะคะ น่าจะโหดอยู่ แต่ทหารปิวไปแล้วหนึ่งหน่วย ไปลูกเราต้องไปต่อ เลือดเหลืองแค่นี้มันจิบจิบ
勝った。
อะไรวะ ทำไม อี เอ็กซ์ พี มันเป็นหมื่นๆเลยอะ นี่เรา เราลืมไปแล้วว่ามันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
先陣は俺だ。他のやつはそれまで待ってろ。命令だからな。
มาต่อกันค่ะ ไหนดูสิ ถ้ารอบนี้ไม่มีหอกเนี่ยก็จะ
喧嘩だ喧嘩だ、あっばれるぜ。
จะดีค่ะ โห มันไม่มีนี่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย แล้วดูดิ ดูทหารฝั่งตรงข้าม แหม
霧だ。切る。
น้องโฮเนบามิของเรานะคะ
遅い遅い。
ตอนนี้เหลืองตามไอเซนไปอีกคนแล้ว
くらえ、俺の全力。振り回すときは当たる。
ไอเซน โอ้ย โฮเนบามิ
そしてこれが
ไหวไหมเนี่ย
必殺の剣。
ทหารทองปิวไปแล้วนะคะของเราเนี่ยค่ะ
後ろだぜ。
ปิว ด่านไหวเปล่าวะ ไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่เลย ฮือ เดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะ กลัวแหกนะคะ คือจำไม่ได้แล้วว่าเลือดส้มหรือแดงที่แหกแต่ว่าเซฟก่อน
おっと、こりゃ驚きだね。
อย่า ซ่อมซ่อม ซ่อมกันรัว
ずいぶん長く
ยังใช้เวลาซ่อมไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
研がれてきた心配性だな。
ก็ประมาณมีดเนาะ
休まなくてもいいのにさ。
ดูก่อน เอาใครไปแทนได้ไหมเนี่ย แต่จริงๆโฮเนบามิ โอ้ย โอ้ย ลิ้นพันกันไปหมดแล้ว โฮเนบามิเนี่ยเขาตีได้ดีนะคะ ในแมปเจ็ดเนี่ย เท่าที่ดูก็ไม่ค่อยอยากเปลี่ยนคนแต่คาชูมา
歌手清光入ります。
เออ ไอเซนนะคะ ซ่อมซ่อม ถ้าหงทหารนี่กระจุยกระจาย โหไม่มีจริงๆอะ ทหารเงินเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด
よう新入り、よろしくな。
ทหารเงินสูตรอะไรวะ ทหารไอ้นั่นอะที่ถือดาบอะ เออ เอาวะ ทหารม้า ทองด้วย ขอบคุณมาก มีแคมเปญปะเนี่ย
どうよ、このかっこいい新装備。
ได้แล้วนะคะ โหทองด้วยเหรอ อยากได้เงินอะ มันแหกจะได้ไม่เสียใจมาก
どうよ、このかっこいい新装備。
เออ นี่ก็ได้ เอาแหกอีก แม่ แม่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  ได้แล้วค่ะ
どうよこの
ไปค่ะ ม้าเอาไหม ม้า
かっこよく着こなせてるか？
ใครมีม้าให้ยืมบ้างคะ จูสึมารุ เออ เรามีจูสึมารุนี่หว่า เวล สามสิบสาม เคอยู่บ้านนะจูสึ อืม ยืมหน่อยนะคะ
かっこよく着こなせてるか？
ไหวไหมเนี่ย ซื้อรู้ค่ะ ห้าสิบทับห้าสิบสี่ ไป อีกรอบ อีกรอบ
よーし、祭りだ祭りだ。
เสียงเมาส์นี่ดังมาก อย่าใส่ใจนะคะ คิดซะว่ามันเป็นเสียงคลิกที่ช่วยให้เราก้าวเดินต่อไปในแมปนะคะ
先陣は俺だ。他のやつはそれまで待ってろ。命令だからな。
ลุยมันเลยจ้าทุกคน
喧嘩だ喧嘩だ、あっばれるぜ。
คาชูลูก คาชูลูก ลูกลงมาลูกต้องตีได้นะลูกทำไมต้องเลงไอเซนกันวะเฮ้ย
フェイントに見せかけて攻撃。覚悟。
เฮ้ย ไปตีพวกดาบใหญ่กันดิ
遅い遅い。そこだ。と
โถไอเซนของเรานะคะ
そら。
ตีไม่เข้า <laughs> ตีไม่เข้า ทำไมวะ เขาออกแบบ kiwame มาให้ลงแมปเจ็ดไม่ใช่หรอ อ่า ดรอปนะคะ คาเนซังอีกปะเนี่ย โอ้ ไม่ใช่นะคะ แหม นึกว่าจะเป็นคาเนซังเจ้าเก่าซะแล้ว ไปทางเดิมเลย บอสมันอยู่ตรงไหนคะเนี่ย รู้สึกจุดมันเยอะไปหมด
先陣は俺だ。他のやつはそれまで待ってろ。命令だからな。喧嘩だ喧嘩だ、あっばれるぜ。
ดนตรีนี่ก็เร้าใจเหลือเกิน ดีมากลูกไอเซน เมื่อกี้เป็นการดิฟหลบที่สวยงามมาก
オラオラオラ。切る。遅い遅い。
เอาละค่ะซื้อลูกก็ฟันหอกทิ้งไปแล้วนะคะตอนนี้
俺には愛染明王ついてんだ。へい。そら。
ไอเซนไม่เป็นคนเดียวที่ตีไม่เข้าอะตอนเนี้ย แต่มันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วมั้ง เพราะว่าที่เขาหมายถึง kiwame ให้ลงแมปเจ็ดนี่อาจจะเป็น kiwame เวลเก้าเก้านะคะ ตอนนี้ยังไหวอยู่ค่ะ ยังไหวอยู่ ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ เรียบ เรียบเมืองไปแล้วค่ะ ไม่ใช่เมืองมันเรียกว่าอะไร
先陣は俺だ。他のやつはそれまで待ってろ。
บ้านคฤหาสน์
命令だからな。
喧嘩だ喧嘩だ、あっばれるぜ。
โอ้ย ถ้าเอ้ยไม่ใช่ทหาร ศัตรูอะไรของมันวะเนี่ย
オラオラオラ。
ดาบ
お覚悟。
ดาบยาวที่แบบ
後ろだぜ。
น่ากลัวมากอะแรห้า
くらえ、俺の全力。
โอ้โหตีไม่เข้าอีกแล้ว กลับบ้านไปเลยไปแม่
そら。
เริ่มเริ่มงอนเริ่มงอน
オラオラオラ。
แต่ก็นะคะ ไม่ได้ค่ะ เราทำ kiwame มาแล้วเนี่ย เราต้องใช้นะ <laughs> ไม่งั้นจะรู้สึกเสียดายของทำมาก เอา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 จอดำ อู้ พี่คะ
現世に呼ばれる。
พี่คนนี้นะคะ ตอนที่เราหาเขาเนี่ยเขา
私は太郎たち。人に使えるはずのない実践。
ไม่เคยออกมานะคะแต่พอเขาออกมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ พี่คนนี้ ทาโร่ทัจิ
先陣は俺だ。他のやつはそれまで待ってろ。命令だからな。
ขอให้ไปได้ไกลกว่าที่มันจุดไว้แล้วก็พอใจแล้วนะคะ วันนี้เป้าหมายก็คงไม่เข้าบอสอะค่ะ เข้าบอสนี่น่าจะใช้เวลานะ
喧嘩だ喧嘩だ、あっばれるぜ。
เขาดริฟเก่งมากเลยนะ
おっと、
โอ้
フェイントに見せかけて攻撃。
หอกจ้าหอก หอกเอ้ยหอก
<laughs> 遅い遅い。くらえ、俺の全力
โอ้ย
と
โอ้ย ใครก็ได้จัดการหอกทีเจ๊ค่ะเจ๊
振り回すとき当たる。
คาช
これか本気だ。
ู หอกนี่มัน
お覚悟。
หอกจริงๆ เฮ้ย เบื่อจริงๆเลยหอกเนี่ย
勝ったか。
ดรอปดรอปรัวๆนะคะ ดรอปทุกอย่างอะที่ไม่ใช่ดาบที่เราตามหา
よう大将。
สวัสดีจ้ะยาเก่ง จริงๆเนี่ยที่บอกไปต้นคลิปนะคะ ว่าอยากทำ kiwame ยาเกนมากนะคะ แต่ว่ามันไม่มี kiwame นะคะตอนนี้
先陣は俺だ。
ของเราก็ไม่มีแล้วนะคะเพราะเราไปทำให้ไอเซนแล้ว
他のやつはそれまで待ってろ。命令だからな。
ขี้เกียจลงปราสาทด้วย เฮ้ย ชีวิต
喧嘩だ喧嘩だ、あっばれるぜ。
เนี่ยเขาหลบเก่งจริงๆอะต้องยอมเขาเลยอะเรื่องเนี้ย สงสัยแบบเป็นสายหลบป่ะ
フェイントに見せかけて攻撃。切る。
後ろだぜ。
ตีมันค่ะตีหอกค่ะ
そこだ。
ตีตีหอกแต่ก็ตีไม่เข้านะคะ
振り回しときゃ当たる。
นั่นแหละเจ๊กวาดมันค่ะ
オラオラオラ。
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
何か当たったかな。
お覚悟。
อืม สวยงาม เหลืองกันทั่วหน้า โอ้ยอีจินนี่กับโฮตารุยังอยู่อีกเหรอ ยังไม่เหลืองอะ ดีค่ะดีค่ะ สวยงามค่ะตอนนี้ อุ้ย อี เอ็กซ์ พี กระจาย ไปต่อค่ะรออะไร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย บอสเลยเหรอ
俺が先陣切る。
อย่างโหด ไอเซนน้องมัน
いいよな。
the best of the ฮงมารุ
先 陣 は俺だ。他のやつはそれまで待ってろ。命令だからな。
ไอเซน พี่ต้องมองน้องใหม่ซะแล้ว เข้าบอสเลยเหรอ อะไรดีวะ อ่าไปค่ะแบบเบสิก
喧嘩だ喧嘩だ、あっばれるぜ。
โหบอส เดี๋ยวโหนดบอสนี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย โหดมาก ตีมันเถอะลูก อย่าปล่อยให้มันตีเรา อีจินนี่ โอ้ยเชี่ย อย่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษค่ะเผลอหลุด
まだまだ終わらねえ。フェイントに見せかけて攻撃。
เออว่ะ เราลืมสิ่งสำคัญบางอย่างไปหรือเปล่าคะ
遅い遅い。くらえ、
เรายังไม่ได้ปลดบังไคเขาเลย
俺の全力。
ตั้งแต่ทำ kiwame มา
振り回しときゃ当たる。
ตีมันลูก
オラオラオラ。
โอ้ เกือบตายหรือตายวะ สองนี่คือไม่ตายใช่ไหม โอเอวะ อะไรวะ อืมอีเอ็กซ์
よーし、祝杯だ。
พี กระจาย เจ๊ผู้กวาด เอ็ม วี พี เจ็ดพันสอง เยอะมากอะ ดอป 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 ดาบไม่ ดอป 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 จงดอป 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 ดอปก็แปลกละ นั่น หลวงพี่
こうせつ左文字と申します。
หลวงพี่ เรามีหลวงพี่เป็นสิบเล่มแล้วนะ หลวงพี่ เคลียร์ค่ะ อ่ะ ได้ kiwame มาชิ้นหนึ่งอะ แต่มันไม่ใช่ชิ้นเนี้ยค่ะที่เราตามหา โอ้ my god เอาไป ไม่เอาดีกว่า ซ่อมก่อนนะคะ จะเอาไปปลดบังไคก็ใช่เรื่องค่ะ เลือดแดง
寝てくる。祭り。
เฮ้อ จดหมายมาหรือยังคะ จดหมายยังไม่มา อืม ก็สำหรับวันนี้ก็คงพอเท่านี้แหละค่ะ ในเมื่อจดหมายมันไม่มาเนี่ย ก็ขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เราพบกันใหม่เมื่อมีโอกาสหน้า วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ